ครับผมนายธนวินท์ ภูมิเลิศ สิบสาม เอ นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง D'Arsonval ขดลวดเคลื่อนที่แบบ D'Arsonval คศหนึ่งแปดสองศูนย์ ฮันคริสเตียน โอเวอร์สเตด พบว่าเมื่อกระแสไหลผ่านขดลวดตัวนำ จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น ล้อมรอบนะครับ คศหนึ่งแปดแปดหนึ่ง เจนส์ควิน D'Arsonval นำหลักการนั้นมาทำเป็น Moving Coil Generator พัฒนาเป็นพื้นฐานของเครื่องมือวัดไฟฟ้าในปัจจุบัน จึงเรียกว่าส่วนเคลื่อนที่แบบมิเตอร์แบบ D'Arsonval โครงสร้างของขดลวดเคลื่อนที่แบบ D'Arsonval นะครับ มีแม่เหล็กเกือกม้า ขดลวด ขั้วแม่เหล็ก น้ำหนักถ่วง สปริงควบคุม เข็มชี้ ปรับตำแหน่งศูนย์ หลักการทำงานของขดลวดเคลื่อนที่แบบ D'Arsonval เมื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ขดลวด จะเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้น สนามแม่เหล็กถาวรจะผลักให้ขดลวดเคลื่อนที่หมุน ซึ่งจะทำให้เข็มชี้หมุนด้วย เข็มชี้ค่าที่วัดได้บนสเกลเป็นไปตามปริมาณที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด แรงทางกลของเครื่องมือวัด แรงที่ทำให้เข็มชี้เคลื่อนที่มีอยู่หลายชนิด และมีบางครั้งเรียกว่าแรงบิด แบ่งแรงทางกลได้เป็นสามชนิดดังนี้ หนึ่ง แรงเบี่ยงเบนหรือแรงขับ สอง แรงควบคุมหรือแรงสปริง สาม แรงหน่วงหรือแคมปิ้งครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง เครื่องมือวัดแบบ D'Arsonval มีขดลวดหนึ่งร้อยรอบ ความหนาแน่นสนามแม่เหล็กในช่องว่างอากาศเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เทสลา ขดลวดมีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง เซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด หนึ่ง มิลลิแอมป์ จงหาแรงบิดแรงเบี่ยงเบน ที ดี ที่เกิดขึ้น ที ดี บิด เอ็น ดี เท่ากับ สอง สองเล็บหนึ่งสิบยกกำลังสามครับ แล้วหนึ่งจุดแล้วก็วงเล็บหนึ่งจุดห้า สิบยกกำลังสอง หนึ่งร้อยวงเล็บหนึ่ง สิบยกกำลังสอง เท่ากับสาม คอมมาสิบ ยกกำลังหก n จุด m แรงบิดควบคุม Control Torque ที ซี แรงบิดที่ใช้ต้านกับแรงเบี่ยงเบน ที ดี แรงแรงที่เกิดขึ้นจากสปริงก้นหอย ที ซี เท่ากับ เค คิว N จุด M เมื่อ K เท่ากับค่าคงที่ของสปริงก้นหอย Q Q เท่ากับมุมที่ชี้ที่เข็มชี้เคลื่อนที่เท่ากับองศา เมื่อเข็มชี้หยุดนิ่งแสดงว่า ที ดี กับ ที ซี จะได้ B A I M เท่ากับ เอ คิว ถ้าให้เข็ม หยุดที่มุม Q ซึ่งเป็นมุมเบี่ยงเบนจะจะหาค่าได้จาก คิว อาร์ เท่ากับ B A I M ส่วน K สรุปเท่ากับมุมเบี่ยงเบนแปรผันตามกระแส สเกลของมุมที่เปลี่ยนไป จะเป็นเชิงเส้นครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ